อันนี้เป็นสวนสนามเด็กเล่น นี่เห็นปะ ใช่ วันนี้นางงามมาเที่ยว The Beach เดี๋ยว The Beach เดี๋ยวฮันนี่
Yes.
Yeah the beach โอเคนางงามพา พาแฟนคลับทุกคนมาเที่ยว The Beach นะคะ เห็นคนงามปะน้องๆไปโพสที่คนงามเห็นก็คนงามคนงาม <laughs> น้องหนึ่งไทยหมดใจหู้เรียกนะบอกว่าคนงามคนงามเนี่ยหาหันมาแต่แม่นะว่าแม่งามอยู่เนี่ย
นี่ไปละ
ว่าแม่งามว่าคนงามเนาะคนงามหันมาแต่แม่น้องไทยจีหู้เรียก จีหู้เรียกอย่างไรลูกนี่ น้องๆโพสให้ลูกแม่ concentrate ที่รองเท้าลูก
อันก็เอาการรองเท้าเนาะ
เอ๊ะน่าเกลียด concentrate ที่เสื้อแต่ลูก
เสื้อน้อง เสื้อน้อง
เสื้อน้องอย่างไรมันอยู่แต่แม่ก็ต้องของแม่
ไม่เอาของน้องมาใส่
อากาศมันหนาวพี่น้องอากาศมันหนาว <laughs> น้อง น้องจับกล้องมาดีเลย
พอดีจะได้
น้องจับกล้องมาได้ท่ายังแม่เลยเห็นก็ แม่จับกล้องนี่ เลิศสแมนแตนเลยนะลูก บ่คือฝนสิตกเนาะ ว่ามันมืดมาหมดเลยเห็นปะ วันนี้มากันมาพาเที่ยวทะเลนะคะ มามาพาเที่ยวทะเลนะคะว่าสิเอาปีรถถึก อันนี้อย่างเพิ่นปลูกข้าวบ่เพิ่นดำนาบ่ ไม่อย่างนี้ หญ้าโอ้เพิ่นปลูกหญ้า วันนี้วันหยังลูกล่ะวัน วันพุธวันพัด นี่วันพุธเหรอโอ้ยผู้บ่าวรอหาผู้บ่าวให้แฟนคลับก่อน มาเด้อผู้ใดอยากได้แฟนฝรั่ง มาเที่ยวทะเลนำกัน มีผู้สาวซ้ำน้อยผู้บ่าวซ้ำน้อยมีโอ้ยมีเหมิด นี่ มีรุ่นใหญ่ไฟแรงพร้อมเลือดสเมนแตนเลย คุณน่ะ ทะเลเมียวสีแม่ยังลูกล่ะเอาใส่แล้วน้องไทย ผู้บ่าวนี่พะรอแท้ โอ้ยแฟนเขาแฟนเขา อืม ผู้สาวก็งามผู้สาวกับลูกเจ้าของนี่ล่ะงามงาม งามโพดงามโพ มันเป็นควนหมอ โอ้ยสิม่วนคักโอ้ยหนาวพี่น้องหนาวหนาวหนาวบ่น้องนะ นี่ นกกะหลาย โอ้ยหนาวมือข่อยสั่นหนาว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 น้ำมันบ่ลึกเด้เห็นบ่คือฝนสิตกแท้ฝนตกลูกเบิ่งนกโอ้หลายคักมากินอาหารนำคนไงพ่อกับลูกอยู่ทางพุ่นข่อยบ่ไปมันหนาวลมมันพัดแรงโพดโอ้ข่อยหนาวข่อยสั่นข่อยท่าหมู่เพิ่นอยู่นี่เอาพู้นน้องชายเห็นบ่อู้ไกลๆพู้น <laughs> นกกินอาหาร นกหลายคัก กินอาหารนำคนไงโอ้ยลมแรงคักพี่น้องเอ้ยข้อยละงึด